เขาอีก
สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะก่อน
อ่ะเร็ว หวัดดีเร็วเร็ว พุ่นน่ะป้าแหม่มไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่หวัดดีเออ โอ้
มามา
พูดไปกินน้ำป้าแหม่มไป
มามาสวัสดีค่ะ
ไปเร็วเร็วก็พูดไปหวัดดีป้าแหม่มกินเร็ว ไปแม่ คือว่าไหวแต่กูกูจะเฮ็ดบ่ได้
ขอกิน กุชชี่ หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ นี่ดูนี่สิคะ กุชชี่ เพิ่นส่องหน้าต่างพี่น้อง เพิ่นส่องหน้าต่าง หนูจะไปไหนคะ กุชชี่คะ กุชชี่คะ หนูจะไปไหนลูก หนูดูอะไรคะ กุชชี่ กุชชี่จะได้ไปไหนคะจะได้ไปเที่ยวเหรอคะ กุชชี่จะไปเที่ยวเหรอคะ กุชชี่จ๋า เดี๋ยวดูหน้าต่างฝั่งโน้นกันค่ะ ดูหน้าต่างฝั่งโน้นก่อนเอามาดูฝั่งนี้เร็วๆ กุชชี่ กุชชี่กุชชี่ กุชชี่กุชชี่ กุชชี่ นี่ไงนี่ไงกุชชี่ อาจุก อาจุก จุก เติมน้ำมันลูกเติมน้ำมัน มา มานี่มาเร็วเร็ว เร็ว หนูจะไปไหนคะลูก ฮะ กุชชี่จะไปไหนคะลูก นี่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 ดูสิดูสิ หนูชื่อกุชชี่ค่ะ นี่กระเป๋ากระเป๋า หนูชื่อกุชชี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูชื่อกุชชี่ค่ะ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อมากุชชี่มา กุชชี่ กุชชี่อยากไปข้างนอกพี่น้อง นั่งเฝ้ารถนั่งเฝ้าประตู ป้าเป็นคนเสียน สิไปทางไหนไปนั่งเฝ้าประตูพี่น้อง
เอามันไปเพียมันไปสตึกน้ำคนน่ะ
มาละกุชชี่ เร็วๆมึงนั่งรับตาพี่ๆอยู่ เร็วๆเร็วๆมาพี่พี่พี่กุชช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 ี่
เอาอันกุญแจจะเอาให้พี่เพียวไว้เด้อติ
เออกุชชี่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 
คือไว้ไปมืออื่นดีเมียวะ
กุชชี่กุชชี่ มา
อยู่จันหาพุ่นน่ะ
อืมหาฟัง มามามา โอ้ หนูจะไปเที่ยวต่อค่ะ กุชชี่จะไปเที่ยวต่อค่ะ กุชชี่ชอบจักรยานค่ะ ใช่ไหมกุชชี่กุชชี่จะไปเที่ยวต่อค่ะ กุชชี่กุชชี่ กุชชี่ กุชชี่กุชชี่ หนูจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ นี่นะ ใช่ไหมคะ หนูจะไปเที่ยวหนูจะไปเที่ยว
ไอ้นี่มันที่มันลูกมันหนาว
หนูกินข้าวค่ะ
ไว้เปิดแอน
หนูกุชชี่กินข้าวค่ะ
เปิดเครื่องทำอันความผ่อนแล้วในเฮียน
หนูกุชชี่กินข้าว
โอ้ยอย่าไม่หลานเห็นตกไปเมื่อไหร่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มากินลูกมากิน
สวัสดีค่ะหนูกินกระดูกค่ะ
เว้าอยู่ปานไหนยังถือมาอยู่
หนูกินกระดูกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ